มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
พระคำคือชีวิต
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟัง รายการพระคัมภีร์ทางอากาศ
เราศึกษาพระคริสตธรรมคัมภีร์ ตอนนี้เป็นการศึกษาพระธรรมเศคาริยาในส่วนของพันธสัญญาเดิม พระธรรมเศคาริยาเป็น หนังสือพยากรณ์ เกี่ยวกับยุคสุดท้าย พูดง่ายๆคืออวสานของโลก ในพระคัมภีร์ที่มีการพยากรณ์หรือว่าหนังสือเกี่ยวกับการพยากรณ์ก็มีหลายเล่มนะครับ พระธรรมดาเนียลเฮเสเคียลและวิวรณ์ และก็ยังมีอีกหลายเล่ม เราก็ศึกษากัน คุณผู้ฟังก็เช่นเดียวกันนะครับจะเป็นคริสตชนท่านผู้สนใจที่มีพระคริสตธรรมคัมภีร์ ถ้ามีฉบับเต็มนะครับคือเล่มใหญ่รวมพันธสัญญาเดิมหรือเก่ากับพันธสัญญาใหม่ครับ จะแบ่งเป็นเล่ม ในหนึ่งเล่มใหญ่นะครับ เล่มย่อนี้ก็มีหกสิบหกเล่ม ก็ศึกษากันนะครับเล่มแรกคือพระธรรมปฐมกาล เล่มสุดท้ายคือพระธรรมวิวรณ์ เราศึกษากันแบบ อธิบาย ถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังบริบท และความหมายของคำ มีประโยชน์มากนะครับเอามาใช้ในการดำเนินชีวิต เป็นสัจธรรมหรือว่าความจริง ที่ผ่านการพิสูจน์จากกาลเวลามาหลายพันปีครับอ่านแล้วก็ เห็นว่าเออ ไม่ใช่ดี เรื่องอะไรที่เราเห็นว่ามันเก่านะครับ มันเหมือนกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้หรือตอนนี้ด้วยครับ อย่างพระธรรมเศคาริยาก็บอกถึงสภาพบ้านเมือง บอกถึงนิสัยใจคอของคนยิวนะ บอกถึงสังคม วัฒนธรรมตอนนั้น แล้วก็ความ อยุติธรรมต่างๆก็คล้ายๆกับสมัยนี้นะครับ วันนี้ก็จะศึกษานิมิต ที่สิบที่ท่านเศคาริยาได้รับในคืนเดียวสิบนิมิต นิมิตที่สิบนี้ก็คือ นิมิตเรื่องรถรบสี่คัน บทที่หกนะครับ บทที่หกข้อหนึ่ง บอกว่าและข้าพเจ้าได้เงยหน้าขึ้นอีกแลและเห็นดูเถิดมีรถรบสี่คันออกมาระหว่างภูเขาสองลูกภูเขาเหล่านั้นเป็นภูเขาทองสำริดข้าพเจ้าได้เงยหน้าขึ้นอีกและเห็น แสดงว่าท่านเศคาริยาเห็นสิ่งเหล่านี้ในขณะตื่นอยู่ไม่ใช่ฝัน ระหว่างภูเขาสองลูกภูเขาเหล่านั้นเป็นภูเขาทองสำริด นักอธิบายพระคัมภีร์ส่วนใหญ่เห็นพ้องต้องกันว่าภูเขาสองลูกได้แก่ภูเขาซิโยนและภูเขามะกอกเทศ ซึ่งจะมีรถรบสี่คันจอดอยู่ในหุบเขาคิดโรน มีรถรบสี่คันออกมา รถรถอาสี่คันนะครับคิดว่าม้าถูกผูกติดกับรถม้าและว่ามีคนขับรถม้าแต่ละคันเมื่ออ่านต่อเราจะพบว่าสิ่งนี้ถูกต้องนะครับ รถม้าทั้งสี่สามารถ หมายถึง มหาอำนาจของโลกสี่ประเทศ ซึ่งผู้พยากรณ์ดาเนียลได้เห็นในนิมิตของท่าน และเป็นมหาอำนาจต่างชาติคือไม่ใช่คนยิว ทั้งหมดถูกพระเจ้าลงโทษหมดแล้วนะครับ นิมิตของดาเนียลส่วนใหญ่นั้นได้เกิดขึ้นไปตามตัวอักษร ในข้อหนึ่งนี้ครับรถม้าสี่คันนี้ก็ เป็นสิ่งเดียวกันได้นะครับแต่ผมคิดว่ารถม้าสี่คันนี้น่าจะเป็นนิมิตที่ท่านยอห์นได้เห็นในพระธรรมวิวรณ์ บอกถึง เรื่องที่ยังอยู่ในอนาคต พระธรรมวิวรณ์บทที่หกเริ่มต้นด้วยนิมิตของยอห์นเกี่ยวกับช่วงการทนทุกข์ใหญ่ โดยบอกให้ทราบถึงคนขี่ม้าสี่คนตรงนี้มีความคล้ายกันมากนะครับ ในพระธรรมวิวรณ์ บทที่หกกับพระธรรมเศคาริยาบทที่หกที่เราศึกษาอยู่นี้นะครับในข้อหนึ่งบอกว่ารถม้าสี่คัน แล้วก็ เราจะเห็นในบทที่ห้าถึงนิมิตของการพิพากษาที่บอกถึง คนอิสราเอลเป็นหลัก ในบทที่หกการพิพากษาของพระเจ้ามาถึงคนต่างชาติซึ่งกดขี่ประชาชนของพระเจ้า ได้เปิดเผยไม่เพียงแต่การลงโทษในอดีตแต่รวมถึงการพิพากษาในอนาคต ซึ่งจะมาถึงในช่วงการทนทุกข์ใหญ่ครับมีรถรบสี่คันออกมาระหว่างภูเขาสองลูกภูเขาเหล่านั้นเป็นภูเขาทองสำริดภูเขาเหล่านั้นเป็นภูเขาทองสำริดภูเขาเหล่านี้ เป็นภูเขาทองสำริด คุณผู้ฟังครับในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิม ทองสำริดหมายถึงการพิพากษา สำริดนี้เป็นโลหะอย่างหนึ่งที่ใช้ในพระพลาจากเครื่องใช้สองชิ้นที่ใช้ในการลงโทษความบาป แท่นบูชาทองสำริด และอ่างน้ำทองสำริดครับ ทั้งสองชิ้นนี้ตั้งอยู่ในลานภายนอกของพระพลา และทั้งสองชิ้นนี้เกี่ยวข้องกับการลงโทษความบาปของประชาชนอิสราเอลครับ เนื่องจากภูเขาในนิมิตนี้เป็นภูเขาทองสำริดก็แสดงว่าภูเขาเหล่านี้บอกถึงการพิพากษา การพิพากษาจะมาจากพระเจ้าจากหุบเขาคิดโรน มีการพิพากษาสี่อย่างที่จะเกิดขึ้น และปรากฏเป็นภาพของรถรบสี่คันครับ ข้อสองข้อสามบอกว่า รถรบคันแรกเทียมม้าสีแดงคันที่สองม้าดำคันที่สามม้าขาวคันที่สี่ม้าด่างสีเทา สีของม้าเหล่านี้มีความสำคัญครับ ในข้อสองข้อสามนะครับ มีสีสีนะ ที่นี่เป็นสีเดียวกับคนขี่ม้าทั้งสี่ตัวในพระธรรมวิวรณ์บทที่หกด้วยนะครับ ถ้าเปิดในวิวรณ์บทที่หกนี่ก็จะเห็นนะเป็นสีเดียวกันนะครับสีสี ไม่ใช่มีสีเดียวนะเป็นสีแบบเดียวกันในพระธรรมวิวรณ์บทที่หกนะ ซึ่งไม่คิดว่าเป็นการบังเอิญที่ท่านเศคาริยามีนิมิตรถรบสี่คัน ท่านยอห์นเห็นในวิวรณ์นะครับ ในพระธรรมวิวรณ์คนขี่ม้าสี่ตัว แล้วม้าแต่ละตัวนี้ก็มีสี ตรงกันเลยทั้งสองท่านนี้อยู่กันคนละสมัยอยู่กันคนละสมัยนะครับ และคงจะบอกถึงเหตุการณ์เดียวกัน ม้าสีแดงในนิมิตของท่านยอห์นหมายถึงสงคราม ม้าสีดำหมายถึงการกันดารอาหาร ม้าสีกาเลียวเนี่ยเป็นภาพของความตาย ทั้งหมดนี้เป็นภาพของคำพิพากษาที่มาจากพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพนะครับ เรามาดูข้อสองข้อสามที่ผมได้อ่านไปนะครับ ม้าตัวแรกคืออะไรครับม้าตัวแรก คุณผู้ฟังครับม้าสีขาวของพระธรรมวิวรณ์เนี่ยหมายถึง อะไรครับ มีม้าสีขาวที่นี่ในนิมิตของเศคาริยาด้วย สีขาวนี่ก็คงหมายถึงชัยชนะ ในนิมิตของท่านยอห์นม้าแดงแห่งสงครามจะตามม้าขาวมาทันที ดังนั้นผมคิดว่าม้าตัวแรกนี่หมายถึงปฏิปักษ์ของพระคริสต์หรือว่าแอนติ Christ แล้วเขาก็จะนำสันติภาพเทียมเข้ามาในโลกเพราะว่าหลังจากเขา เข้ามาแล้วนี่ก็มีม้าสีแดงแห่งสงครามก็จะเกิดสงครามขึ้นในโลก ผมคิดว่าเรายังไม่ได้เห็นสงครามโลกอย่างแท้จริงนะครับ แต่ในวาระสุดท้ายของโลกนะ ทั้งโลกเนี่ยจะมีสงครามแบบ สงครามโลก นะทั่วโลกเลย ก็เพราะว่ามนุษย์เนี่ยชอบรบราฆ่าฟัน ตราบใดที่ยังมีกิเลสตัณหา ยังมีความบาปในใจอยู่นะครับม้าสีแดงนี่หมายถึงสงครามแล้วเมื่อม้าสีแดงขี่ผ่านโลกไปมันก็จะวุ่นวาย ไม่มีใครในโลกนี้นะ ที่ เน้นถึงความน่ากลัวของช่วงการทนทุกข์ใหญ่ ม้าด่างสีเทาในนิมิตของเศคาริยาเนี่ยคงหมายถึงม้าสีกาเลียวในวิวรณ์นะครับ นิมิตที่สิบนี้เป็นนิมิตที่พระเจ้าให้แก่เศคาริยาเพื่อหนุนใจประชาชนชาวยิว ให้รู้ว่าพระเจ้าจะพิพากษาคนต่างชาติเช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงพิพากษาประชากรของพระองค์ครับ ข้อสี่ถึงข้อห้าบอกว่าข้อสี่ถึงข้อห้าข้อสี่และข้อห้านะครับบอกว่า แล้วข้าพเจ้าจึงถามทูตสวรรค์ผู้ที่สนทนากับข้าพเจ้าว่าเจ้านายเจ้าข้าเหล่านี้คืออะไร และทูตสวรรค์นั้นตอบข้าพเจ้าว่าเหล่านี้ออกไปยังลมทั้งสี่ทิศของฟ้าสวรรค์ หลังจากที่ได้เข้าเฝ้าพระเจ้าแห่งพิภพทั้งสิ้นแล้ว เหล่านี้ออกไปยังลมทั้งสี่ทิศของฟ้าสวรรค์ ลมในที่นี้เป็นทูตสวรรค์เพราะว่ารถรบทั้งสี่คันคือทูตสวรรค์หรืออำนาจจากสวรรค์ ผู้สื่อสารที่มองไม่เห็นของพระเจ้าซึ่งยืนต่อพระพักตร์ของพระองค์นะครับ ฟังพระสุรเสียงของพระองค์ แล้วออกไปด้วยความเชื่อฟังรวดเร็วอย่างลมที่นำบัญชาของพระองค์ออกไป ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามข้อยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดและก็ บทที่หนึ่งร้อยสี่ข้อสี่ได้บอกไว้ พูดได้อีกอย่างนะครับทูตสวรรค์รับผิดชอบการพิพากษาซึ่งจะมาถึง คนชาติต่างๆที่ไม่ใช่ชาติยิว ตามที่จะเห็น ในพระธรรมวิวรณ์นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงความหมายครับ ข้อหกบอกว่า รถรบที่เทียมม้าดำตรงไปยังประเทศเหนือตัวขาวตรงไปยังประเทศตะวันตกและตัวสีด่างตรงไปยังประเทศใต้ ข้อเจ็ดข้อ แปด เมื่อม้าเหล่านี้ออกไปมันก็ร้อนใจที่จะออกไปและตรวจตราพื้นพิภพและท่านกล่าวว่าไปสิไปตรวจตราพิภพ ดังนั้นม้าเหล่านี้จึงตรวจตราพิภพข้อแปดแล้วท่านจึงร้องบอกข้าพเจ้าว่าดูเถิดม้าที่ไปยังประเทศเหนือนั้นได้กระทำให้จิตวิญญาณของเราสงบนิ่งในประเทศเหนือนั้น ม้าดำและม้าขาวจะออกไปยังประเทศทางเหนือ ม้าสีด่างจะออกมา ประเทศทางใต้นะครับ สังเกตว่าในพระคัมภีร์ฉบับภาษาอังกฤษเนี่ย ไม่มีม้าตัวใดออกไปทางตะวันตก นั่นก็ถ้าไปทางนั้นมันเป็นทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และก็ไม่มีตัวใดไปทางทิศตะวันออกเพราะว่าตรงนั้นเป็นทะเลทรายอาระเบียนะครับ พวกเขาออกไปทางเหนือและทางใต้ซึ่งเป็นทางเดียวที่จะออกไปจากประเทศอิสราเอลถึงส่วนอื่นของโลก ทิศทางที่ให้นี้แสดงว่าพวกเขาจะออกไปทั่วทั้งโลก การพิพากษาจากพระเจ้าเนี่ยจะออกไปทางเหนือครับก็คือไปทางรัสเซียทางใต้ก็คืออียิปต์ถ้า ดูที่อิสราเอลเป็นศูนย์กลางนะครับ อย่างไรก็ตามการขี่ม้านี่ไม่ใช่เรื่องสำคัญในที่นี้ พระธรรมวิวรณ์เราได้รับเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องในช่วงการทนทุกข์ใหญ่ เหตุการณ์ทีละเหตุการณ์อย่างต่อเนื่องและก็วิกฤตทีละวิกฤต เมื่อม้าขี่ออกไป เขาก็จะนำชัยชนะซึ่งจะตั้งสันติสุขเทียมบนโลกนี้ โลกก็จะคิดว่านี่เข้าสู่ยุคสันติภาพในพระคัมภีร์เรียกว่ายุคพันปี ในเมื่อความจริงนะครับมันเข้าสู่ช่วงการทนทุกข์ใหญ่ ทันทีหลังจากม้าขาว นะก็จะมีม้าแดงแห่งสงครามมา สงครามก็จะเกิดขึ้นทั่วโลก ตามด้วยม้าดำแห่งการกันดารอาหาร การกันดารอาหารโดยทั่วไปเนี่ย จะตามหลังสงครามเช่นเดียวกับโรคระบาดและความตาย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของม้าตัวที่สี่คือสีเทานะครับ ในทางตรงข้ามนิมิตของท่านเศคาริยาเนี่ยลำดับไม่สำคัญแต่เน้นอยู่ที่พระเจ้าตั้งพระทัยที่จะพิพากษาทุกชาติบนโลกนี้ครับและม้าตัวที่สี่หมายถึงการพิพากษาเหล่านั้น ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นในช่วงการทนทุกข์ใหญ่ ก็เป็นการ สิ้นสุดนิมิตสิบเรื่องของท่านเศคาริยาครับต่อไปเป็นสัญลักษณ์ของการสวมมงกุฎของโยชูวา คุณผู้ฟังครับ ตอนนี้จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยของท่านผู้พยากรณ์เศคาริยาครับ ข้อเก้าและข้อสิบบอกว่า และพระวจนะของพระเจ้ามาอย่างข้าพเจ้าว่าจงนำเอาเฮได โทบิยาและเยดายาไปเสียจากบรรดาเชลยผู้ซึ่งกลับจากบาบิโลนในวันเดียวกันนั้นไปยังเรือนของโยสิยาบุตรเซฟานยา สองข้อนี้ มีชื่อผู้ชายสามคน ซึ่งมาจากบาบิโลนนะครับคือเป็นคนยิวนะครับแล้วก็กลับบ้านเกิดเมืองนอน ไม่ได้เป็นทาสมา สู่แผ่นดินอิสราเอลนะครับ ผู้ชายสามคน พวกเขาไม่ได้มากับสองกลุ่มแรกที่กลับมาก่อน เขาเดินทางมาด้วยตนเองนะครับ มีชื่ออะไรบ้างครับ ในข้อเก้า ชื่อเฮลได ชื่อนี้ครับแปลว่าเข้มแข็ง คนที่สองชื่อโทบิยา โทบิยาก็แปลว่าความดีของพระเจ้า และคนสุดท้ายเยดายาแปลว่าพระเจ้าทรงทราบ รวมสามชื่อนี้ก็แสดงแสดงให้เห็นว่าพระเจ้าทรงทราบ ว่าโดยความดีของพระองค์พระองค์ตั้งพระทัยที่จะให้กษัตริย์ของพระองค์ขึ้นบัลลังก์และพระองค์จะทำสิ่งนี้ในลักษณะที่เข้มแข็งและด้วยฤทธิ์เดช สิ่งที่เกิดขึ้นในที่นี่นะครับเป็นการสวมมงกุฎอามงกุฎ นะเพื่อเป็นสัญลักษณ์นะครับ และก็เป็นภาพของพระคริสต์ที่เสด็จมาเพื่อปกครองโลกนี้ซึ่ง เป็นเหตุการณ์ในอนาคตด้วย ข้อสิบเอ็ด บอกว่าจงเอาเงินและทองคำทำเป็นมงกุฎและสวมบนศีรษะของโยชูวาบุตรเยโฮซาดักมหาปุโรหิต อ้าว เรื่องนี้ดูแปลกนะครับทำไมพวกเขาจึงเอามงกุฎสวมบนศีรษะของโยชูวามหาปุโรหิตแทนที่จะสวมให้เซรุบาเบลซึ่งเป็นเชื้อสายของดาวิด เหตุผลก็คือว่าพระเจ้าไม่รื้อฟื้นเชื้อสายของดาวิดให้ ให้ปกครองในตอนนั้นนะความจริงก็คือว่าคนต่อไปที่จะสวมมงกุฎของดาวิดจะเป็นพระคริสต์เมื่อพระองค์เสด็จมา เพื่อตั้งราชอาณาจักรของพระองค์นะครับแต่การสวมมงกุฎแก่มหาปุโรหิตเป็นสิ่งที่ผิดปกติมาก เพราะว่าพระเจ้าแยกตำแหน่งกษัตริย์ นักปกครองนะครับและปุโรหิตผู้นำทางศาสนาศาสนาเนี่ยแยกกันอย่างเด็ดขาดก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลก ทำไมครับ เหตุผลคือว่ามหาปุโรหิตที่ชื่อโยชูวานะครับเป็นตัวแทนของพระคริสต์ ซึ่งเป็นมหาปุโรหิตผู้ยิ่งใหญ่สำหรับคริสตชน และในพระธรรมเฮบรูบอกเราให้พิจารณาดูมหาปุโรหิตผู้ยิ่งใหญ่ คือพระคริสต์หลังจากที่พระองค์ฟื้นขึ้นจากการขึ้นจากความตายนะครับเสด็จขึ้นสวรรค์และผ่านเข้าไปหลังม่านในฐานะมหาปุโรหิตผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์ประทับที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าและคอยเวลาเมื่อศัตรูของพระองค์จะถูกทำให้เป็นแท่นรองพระบาทของพระองค์ พระองค์จะเสด็จมาและก่อตั้งอาณาจักรของพระองค์ที่โลกนี้นะครับ ในบทนี้ให้ภาพพิธีราชาภิเษกของพระองค์ สังเกตสิ่งที่เกิดตามมาในพระธรรมเศคาริยานะครับ หลังจากนิมิตที่บอกถึงการพิพากษาประชากรของพระเจ้า และคนต่างชาติทั้งสิ้น เราก็พบว่าการเสด็จมาของพระเมสสิยาหรือของพระคริสต์และการสวมมงกุฎของพระองค์ในฐานะจอมกษัตริย์และจอมเจ้านาย ให้เราพิจารณาพันธกิจสามด้านของพระคริสต์นะครับ ครั้งแรกเป็นพันธกิจของพระองค์ในฐานะผู้เผยพระวจนะ เมื่อพระองค์เสด็จมาในโลกนี้เมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว เสด็จมาตรัสเพื่อพระเจ้าในสภาพของมนุษย์ เปิดเผยความรักของพระเจ้าโดยการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่ความผิดความบาปของมนุษย์ พระองค์ทรงเป็นผู้เผยพระวจนะของพระเจ้านะครับ ในวันซึ่งเราอยู่นี้พระองค์คือพระ Christ เป็นปุโรหิตของพระเจ้า เมื่อพระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์พระองค์ก็ผ่านเข้าหลังม่าน และเข้าไปที่อภิสุทธิสถาน นำเลือดของพระองค์ไปถวายเพื่อความบาปของเรา วันนี้พระ Christ ก็อธิษฐานวิงวอนเพื่อเรา และพระองค์แทรกแซงเพื่อเราเมื่อมีความบาปในชีวิตของเรา และถ้าเราสารภาพบาปต่อพระองค์พระองค์ก็ รับใช้นะ ไถ่ค่าไถ่บาปนั้นในฐานะมหาปุโรหิตของคริสตชนนะครับ วันหนึ่งในอนาคต พระองค์จะเสด็จมาอีกครั้งพระธรรมวิวรณ์บอกไว้ชัดเจนนะว่าจะเสด็จมาในฐานะกษัตริย์เหนือกษัตริย์และเจ้านายเหนือเจ้านาย พระองค์ทำพันธกิจสามด้านคือ ผู้เผยพระวจนะ ปุโรหิตและกษัตริย์ ที่นี่นะครับที่เราศึกษานี้เปรียบพระ Christ ในอีกแบบหนึ่ง ข้อสิบสองบอกว่า และกล่าวแก่เขาว่าพระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้ว่าดูเถิดชายผู้ที่มีชื่อว่าพระอังกูลเพราะท่านจะไพบูลย์ในสถานที่ของท่านและจะสร้างพระวิหารของพระเจ้า พระอังกูลหรือว่าหน่อเนี่ยไม่ใช่ชื่อของโยชูวานะครับแต่เป็นชื่อซึ่งให้แก่พระ Christ เมื่อ สองพัน ปีที่ผ่านมานะครับ หน่อหรือพระอังกูลก็ออกมาจากแผ่นดินแห้ง จากพระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามข้อสอง การที่พระองค์เสด็จมา ในโลกนี้นะครับ ตอนนั้นชนชาติอิสราเอลนี้ เป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรโรมนะครับ เพราะ Christ ก็ถูกเรียกว่าหน่อที่ออกมาจากเจสสี ชาวไร่ชาวนา เพราะว่าเมื่อพระ Christ เจ้าประสูตินั้นเชื้อสายของดาวิดตกต่ำไปสู่ความยากจนนะครับ พระเยซูก็เกิดท่ามกลางความจนและก็ไม่มีชื่อเสียงอะไรถึงแม้จะมีเชื้อสายกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของอิสราเอลคือกษัตริย์ดาวิดนะครับ แต่ตอนนั้นที่พระองค์ประสูติเมื่อ สองพัน ปีนั้น ก็จน เชื้อสายก็จนนะครับก็เป็นหน่อจากแผ่นดินแห้งจริงๆนะครับ คุณผู้ฟังครับเรายังค้างในข้อสิบสองนะครับก็ต้องมาดูกันที่รายละเอียดในวันต่อไปครับ สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรสวัสดีครับ
ความรักยิ่งใหญ่ ความรักประเสริฐ เป็นพระคุณ ประทานให้เรา องค์ผู้ทรงไถ่ องค์ผู้สูงสุด ทรงพลีพระชน บนไม้กางเขน ใครจะเปรียบเหมือนองค์พระเจ้าทรงฤทธิ์ ใครจะรักเราเท่าพระองค์ จะมอบกายและใจเพื่อทดแทนพระคุณ แด่พระเจ้ายิ่งใหญ่ จะรักและเชื่อฟังสืบไป ความรักยิ่งใหญ่ ความรักประเสริฐ เป็นพระคุณ ประทานให้เรา องค์ผู้ทรงไถ่ องค์ผู้สูงสุด ทรงพลีพระชน บนไม้กางเขน ใครจะเปรียบเหมือนองค์พระเจ้าทรงฤทธิ์ ใครจะรักเราเท่าพระองค์ จะมอบกายและใจเพื่อทดแทนพระคุณ แด่พระเจ้ายิ่งใหญ่ จะรักและเชื่อฟังสืบไป ใครจะเปรียบเหมือนองค์พระเจ้าทรงฤทธิ์ ใครจะรักเราเท่าพระองค์ จะมอบกายและใจเพื่อทดแทนพระคุณ แด่พระเจ้ายิ่งใหญ่ จะรักและเชื่อฟังสืบไป ใครจะเปรียบเหมือนองค์พระเจ้าทรงฤทธิ์ ใครจะรักเราเท่าพระองค์ จะมอบกายและใจเพื่อทดแทนพระคุณ แพระเจ้ายิ่งใหญ่ จะรักและเชื่อฟังสืบไปใครจะเปรียบเหมือนองค์พระเจ้าทรงฤทธิ์ ใครจะรักเราเท่าพระองค์ จะมอบกายและใจเพื่อทดแทนพระคุณ แด่พระเจ้ายิ่งใหญ่ จะรักและเชื่อฟังสืบไป